เอาว่างในกลุ่มคือว่าได้พักสิ ว่าจะตั้งกล้องขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งพี่น้องวันหนึ่งมันเบาขึ้นสักกระเทินจะเอาไว้นี่ตะโดนซะ
ดีจังเนี่ยเนาะบ่ดีสิอยู่ได้ฮอดปี3ปี4บัดนี้
ปฐมนิเทศครั้งที่1นะครับวันที่7อีกหนึ่งรอบ
กลุ่มที่5บ้านเสี่ยวนะคะส่งรายชื่อแล้วค่ะ กลุ่มที่เอาปากกาไปส่งปากกาคืนด้วยนะคะไม่มีปากกากลับไปสมัครแล้วค่ะ
ไลฟ์สด ปฐมนิเทศครั้งที่1อีกรอบคือวันที่7ฝนก็จะตก โอ้นะครับวันนี้ศิลปินแดนเซอร์นะครับอันนี้เพียงแค่ 60% นะครับวันที่7นั่นคือจะเต็มร้อย นะครับวันที่7นั่นอีกเต็มร้อยเลยนะครับพี่น้อง เบล
เสร็จหรือยังคะกลุ่มที่เหลือ
แม่เอ
ยังไม่ปล่อยนะคะยังไม่ปล่อยนะคะเดี๋ยวจะชี้แจงอีกรอบนึง
ชื่ออะไรครับ น้อง FC เฮ้ย สาวจักไดเดี๋ยวนี้เขาออกซีเมนต์ก็รอ อ๋อสัมพ่อเนาะ อ๋อมันเตี้ยอ๋อมันเตี้ยมันเตี้ยมันเตี้ย
กลุ่มที่สี่กลุ่มที่สี่ค่ะส่งรายชื่อหรือยังคะ
ขึ้นปี 3 แล้ว
ป๊าด
อ๋อน้องนบน้องนบน้องใหม่
กลุ่มโชโคไทยหอดรูปวะโส
กลุ่มที่สี่ส่งรายชื่อค่ะ
โช
ฝากได้ด้วยครับฝากได้ด้วยครับ
ไทยหอดรูปวะ กลุ่มสองอ๋อไทยหอดรูป
กลุ่มหนึ่งแน่นหนาว กลุ่มที่สองแน่นหนาวมากเลย
สุดยอด
ได้อยู่
กลุ่มที่สอง
เอาวันนี้ลองพื้นมาเหรอ
นี่
กลุ่มที่สี่ส่งรายโอ้
ลมมาแล้วพี่น้องเอ
ลูกแม่โชโค้เลิศมาก
ย
กลุ่มที่สี่ส่งรายชื่อนะคะกลุ่มที่สี่ส่งรายชื่อค่ะ
วันนี้กับบรรยากาศการรวมตัวกันนะครับเรากำลังแบ่งเวรทำความสะอาดกันครับ
กลุ่มสอง
เอามาถ่ายรูปไว้ถูกต้องแล้วแหละ ชู3 นิ้วชู3 นิ้วอย่าติดกันนะ นี่ครับพี่น้องสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
กลุ่มที่สี่ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มคะ
แม่โอ๊ตอยู่กลุ่มไหนแม่โอ๊ตอ่ะ
กลุ่มที่สี่กลุ่มที่สี่ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มคะ
<laughs> มีหากลุ่ม
อยู่สุกูมาลาเขามาเมื่อไหร่ก็ต้อยเมื่อ
หัวหน้านนท์อยู่กลุ่มไหน
กลุ่มที่สี่ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มคะ
นั้นล่ะ
กลุ่มที่สี่ส่งรายชื่อใหม่หน่อยค่ะ เขียนใหม่นะคะเขียนด้วยว่าใครเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะใครเป็นเลขานะคะ
น้องบอยมาแล้วบอยอัครพลมาแล้ว
ส่งผิดใบหรือเปล่า
บอย มาตั้งแต่วันไหนครับ มาถึงแล้วครับพระเอกบอยพวกเราน้องปอนก็มาแล้วน้องฟุกก็มาแล้ว
กลุ่มที่หนึ่งเริ่มเวรวันพรุ่งนี้นะคะ
หลายคนครับมาแล้ว น้องพิมพ์ก็ยังอยู่ตอนวันนี้ นะครับฝนมาแล้วฝนมาแล้วน้องเบียร์น้องหมีนะครับพี่น้องนี่คือลูกหลานพี่น้องได้มาอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
อันนี้กลุ่มอะไรเนี่ยกลุ่มหนึ่งเหรอ มาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว
อันนี้กลุ่มไหนเนี่ย
มา
อันนี้กลุ่มไหน
หนึ่ง
กลุ่มที่หนึ่งปาด นำทีมโดยแม่เอ๊ะ
หนึ่งสอง
มีใครตากผ้าไว้หลังบ้านไห่มคะศิลปินมาเก็บผ้าด้วยนะคะ
สามสี ห้าหก
ใครตากผ้าไว้เก็บผ้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณมาเติ้ลเพื่อนไม่ต้องหน้าตาดีดีเป็นแต่เอ็ดเบียดีว่าสันเด้ มีแต่มีทำผู้เดียวไม่ทำผู้เดียวนั่นนะผู้ยิ่งเหมิดค่ะ
ผู้หญิงใจผู้ชาย
ชื่อน้องอะไรคะชื่อน้องอะไรชื่อน้องอะไรพี่ผู้หญิงอ่ะ บอกชื่อหน่อยพี่ผู้หญิงชื่อน้องอะไร
น้อง
ทุกคนคะตอนนี้เราสร้างกลุ่มบ้านใหญ่นะคะรวมทั้งศิลปินและแดนเซอร์นะคะ
อันนี้น้องแม็กอันนี้น้องบุ๋ม
สำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะช่วยกันดึงเพื่อนที่ยังไม่เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มด้วยนะคะตอนนี้นะคะ
เอาไม่ใช่
เช็คโทรศัพท์ของตัวเองได้เลย
น้องปาล์มน้องแบงค์ครับพี่น้องลูกหลานพี่น้องมาอยู่นี่เด้อ
ดึงเพื่อนเข้ากลุ่มนะคะตอนนี้นะคะใครที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มดึงเข้าด้วยนะคะ
ฝนตกแล้ ว พักผ่อน พักผ่อนไง ถ้าฝนตกก็พักผ่อน ถ่ายรูปรวมแล้วตั้งปก บอกได้ประกาศใครแล้วก็ถ่ายรูป
แต่ละกลุ่มนะคะสามารถถ่ายรูปรวมกลุ่มนะคะและตั้งปกได้เลยนะคะ
น้องอะไรเนี่ย น้องอะไร
เรียบร้อยหรือยังคะจะแจ้งรายละเอียดกิจกรรมต่อไปของเรา
น้องนัท มาจากไหน เกษตรสมบูรณ์ มากับพี่ตี้
ยังไม่เสร็จนะคะมีกิจกรรมต่อไปอยู่นะคะ
โอเค ครับบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับทุกคนอันนี้แค่บางส่วนนะครับอันนี้ปฐมนิเทศครั้งที่หนึ่ง หมอลองหมอลำ น้องกุ๊กไก่กับน้องมนมายังคะ กุ๊กไก่ใครชื่อกุ๊กไก่วะ ฮะ กุ๊กไก่มาวันที่5ใช่ไหม กุ๊กไก่วันที่5ครับ กุ๊กไก่วันที่ 5
เอากลุ่มมัน กลุ่มมีป่ามีคือจังทีมงานสมอได้สูง ป้า
อันนี้
ตั้งไม่เยหนึ่งไม่เยปุ๋มบิงป่ามีกระบวกกันมา109 ปีแล้ว นั่นอีเออีกว่าเดียว ตาย โอ้ เนี่ยแบบป่ามีน้ำพ่อมันลงตาย
เด้อครับพี่น้องลูกหลานพี่น้องมาอยู่นี่แล้วครับ เจี๊ยบแซบเวอร์ฝากอะไรถึงเจี๊ยบแซบเวอร์ไหมเจี๊ยบแซบเวอร์เข้ามาดู
จะซื้อจะมาวันที่5จะซื้อไป
เจี๊ยบแซบเวอร์บอกว่าจะโอเคตามสัญญานะเจี๊ยบแซบเวอร์ราคาที่ตกลงกันไป
ตอนนี้เป็นการเข้ากลุ่มเรียบร้อยห ยังคะในกลุ่มเซ็กกลุ่มใหญ่
เสียบเจ้าเบิ้งพระเอกข่อยมีแต่ผู้รอๆ เจ้าเบิ้งพระเอกข่อย
ผู้ไหน
เรียบร้อยหรือยังคะ
นี่สูงยาวเข่าดีคนหนึ่ง น้องบอยเกียบคุณน่ะ
ผู้ใดตั้งนะ
รอบ่พี่น้อง
อ๋อ
เบิ้งแน่เพียเกียบ
ของกลุ่มที่ 5จะมีจุดประสงค์แอบแฝง
ยาว
เบิ้งแน่เพีย
นะคะเป็นแปลกๆเนาะ
เบิ้งแน่เบิ้งแน่เบิ้งแน่ กลุ่มที่หนึ่ง
เหมือนคัดหน้าตามาเลยอะ
นำทีมโดยป้าอิ๋วขวัญใจแฟน เกียบเบิ้งแน่ อย่าปีละผู้หน้าตาดีๆเบิ้งแน่
อีฟุกมึงตีบอกน้ำมูรู้เรื่องมาแล้วฟุก ที่หมอตี
โฟกอยู่กลุ่มไหนโฟก กลุ่ม3ดอมล่ะ
กลุ่มนี้มีแต่ไม่เงินหนึ่งกับขังระดับกลุ่มเนี่ยวัตถุมงคล กลุ่มไหนสามารถรวมอายุได้เยอะมากที่สุดจะเป็นกลุ่มชนะนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคราวนี้ขอความกรุณานะคะทุกท่าน กิจกรรมต่อไปนะคะเก็บเก้าอี้ช่วยกันแล้วก็หาอาหารค่ะมารับประทานพร้อมกันตอนนี้เลย นะคะ แต่ละกลุ่มช่วยกันค่ะ
วันที่7อีกรอบหนึ่ง
เขาจะกินข้าว
วันที่7อีกรอบหนึ่งเราจะ ปฐมนิเทศใหญ่
ง่ายดีว่าสันน่ะ กินข้าวอะไรง่ายดีว่าสันน่ะ ให้เขาขัดมันรถเดิน
ครับพี่น้องเอา พี่เชิญเสียบคนพี่ใส่ละ
เอาเก้าอี้หลบไว้มุมใดมุมหนึ่งนะคะซ้อนกันไว้นะคะเอาไว้จุดเดียวกัน
พี่เชิญเสียบคนให้พี่ไปใส่ละ ไม่ไปใส่ละเฮ้ย
เอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะเก้าอี้เก็บลงไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะคะ
โอเคนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่เขาชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามหมอลำขวัญใจแฟนปี3ด้วยนะครับทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับหมอลำขวัญใจแฟนปี3เฮาสิปฐมนิเทศไงอีกครั้งรอบที่2รอบใหญ่ วันที่7นะครับ7สิฮอดนี่ครับพี่น้อง สิไล่ บรรยากาศการ
โหล
กิจกรรมให้เบิ่ง
นะครับในต่อไป
นะครับพี่น้อง
กิจกรรมต่อไปนะครับทางผู้บริหารแจ้งมาว่า ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกาโอ้ย 18 นาฬิกาโอ้ยเป็นโมง 18 นาฬิกาให้แต่ละกลุ่มวันนี้แต่ละกลุ่มรับประทานอาหารเป็นกลุ่มตัวเองก่อนนะครับรับประทานเป็นกลุ่มตอนนี้นะครับหลังจากทานข้าวเสร็จ ก็จะพักผ่อนให้ย่อยนิดหนึ่งแล้วก็หัวหน้าก็จะพาสวดมนต์นะครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะสลายตัวไปนะครับมารายงานตัวกับ FC ตรงนี้ว่าชื่ออะไรแล้วก็ไปได้ นะครับ มาเร็วมาพี่น้องสิได้จำได้
เริ่มจาก
มาเร็ว คนแรกนะครับผีอำ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไร
น้องชมโคกุหลาบดำค่ะ
น้องชมพูกุหลาบดำไปได้ น้องชมพูกุหลาบดำมาคนต่อมา
สวัสดีค่ะพี่น้องชื่อเจนะคะจากจังหวัดสระแก้วค่ะ
น้องเจ น้องเจสระแก้ว
สวัสดีครับน้องแบงค์นะครับผมจากอุดรธานีครับฝากติดตามด้วยนะ
น้องแบงค์อุดรธานีครับมาเร็วใครอีก
สวัสดีค่ะบุ๋มดารารัตน์ค่ะ
น้องบุ๋มจากศรีสะเกษ
อุบลค่ะ
อุบลนะครับ นี่ครับ
แม็กทัชนนท์อำเภอวังหนองจังหวัดชัยภูมิค่ะ
น้องแม็กนะครับน้องแม็กมา ใครอีก
สวัสดีครับน้องปาล์มสารคามครับ
น้องปาล์มสารคามครับมา
ตอนสารคาม
สวัสดีครับน้องเท่
ต่อแถวค่ะต่อแถวเข้ามาเลยนะคะ
น้องเท่ครับจากไหนครับกาฬสินธุ์ครับมา
สวัสดีค่ะน้องนัทค่ะมาจาก
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยครับ
ผู้หญิงค่ะ
น้องนัทผู้หญิง
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
มาจากเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ
สาวชัยภูมิ
สาวชัยภูมิมา
สวัสดีครับชื่อภูมิครับมาจากโคราช
น้องภูมิโคราชนะครับมา
น้องภูมิจากโคราชค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ด้วยจ้ามาจากกาฬสินธุ์ค่ะน้องหลานไทยกาฬสินธุ์ฝากติดตามผลงานด้วยจ้า
น้องลาไทยกาฬสินธุ์ครับน้องพิมพ์มา
สวัสดีครับน้องเบียร์นะครับมาจากบึงกาฬนะครับ
น้องเบียร์บึงกาฬครับมา
สวัสดีค่ะน้องโฟวิชาพรค่ะ
น้องโฟร์วิชาพร มา
สวัสดีครับชื่อโลครับมาจาก
น้องโน มาจาก
อยุธยาครับ
อยุธยา มา
ชื่อหมีมาจากศรีสะเกษครับ
น้องหมีศรีสะเกษครับมา น้องภูพีมีคนฝากมาบอกว่า ของภูพีเสียบขน ผู้ใดคุณวะเจี๊ยบแซบเบอร์
มาโต๊ะกันเลยฮะ
มาเร็วมากลุ่มต่อไป มาเร็วมาเร็วนี่ครับ
ค่ะน้องเก๋นะคะจากอำเภอเทพสถิตค่ะ
น้องเก๋เทพสถิตชัยภูมิครับมา
สวัสดีครับโอริโอจากศรีสะเกษครับ
โอริโอศรีสะเกษครับมา
น้องวิจากร้อยเอ็ดครับ
น้องวิจากร้อยเอ็ดมา น้อง
ฟ้าค่ะ
กิ่งแก้วกิ่งฟ้ากัญญาพรครับเมื่อกี้อ้าว
สวัสดีค่ะเด็กหญิงน้ำหวาน
ใครอันนี้ใคร สวัสดีแอนอรดี
เด็กหญิงน้ำหวาน แอนแอนแอน
แอนแอน น้องน้ำหวานสุปริยาจากโคราชเหมือนเดิม อันนี้ใคร
สวัสดีค่ะน้องไอซ์จากอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิค่ะ
น้องไอเก่งขอชัยภูมิมา
ครับดอมณัฐชัยครับจากอำเภอเมืองชัยภูมิ
ถอยหลัง ดอมณัฐชัยจาก ชัยเอาเป็นคนชัยภูมิสิอ๋อคนชัยภูมินึกสิเหรอเนาะพี่น้องหน้าตาดีจังสิเป็นตั้งแต่แม่นจักรพันธ์ไปอ่ะน้องดอม ตัวเองชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ ชายเล็กจากอุดรครับพี่น้องมาใหม่นะครับ
เสียงของมาตรฐานนะคะสักครู่นี้
น้องปาน น้องปานจากนครราชสีมา มานางเอกน้อยขวัญใจแฟนปรบมือหน่อย
สวัสดีค่ะน้องเอโอ
น้องเอ
สวัสดีค่ะเมย์อุไรวันมาจากโคราชค่ะ
แม่เออุไรวันจากโคราชครับมา
สวัสดีจ้าเอ็นสีค่ะพี่น้องจากหนองบัวลำพูค่ะ
เอ็นสีหรือจี
เอ็นสีค่ะ
เอ็นสีเอาสีเอ็นสีเอา
สวัสดีครับคิมหันกิจกรครับ
คิมหันกิจกรยังอยู่นะครับยังไม่ได้ไปทหารนะครับจะไปเดือนไหน
ไปพฤศจิกาครับ
ไปพฤศจิกายังอยู่กับขวัญใจแฟนเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ไปมาคนต่อไปครับ น้องนบสันนิพลแฟนมาไหม
โสด
อ๋อโสดเหรออ๋อโสดเนาะน้องนบครับฝากด้วยอ้าว
ครับชื่อน็อตครับชัยวัฒน์แดรถมาจากชัยภูมิ
มึงจะเอาเดี๋ยวไหน ซื้อหยังเกาะ
ชื่อน็อตครับ
ชื่อน็อต
นนทันมาจากชัยภูมิ
โนนทันชัยภูมิโอเคครับฝากน้องน็อตด้วยมา
สวัสดีค่ะน้องเบลลลิตาค่ะ
น้องเบลลลิตา
ศรีสะเกษค่ะ
น้องเบลลลิตาจาก
ศรีสะเกษค่ะ
อำเภอไหนครับ
อำเภอเมืองค่ะ
โอ้บ้านไหนครับ
บ่มีบ้านค่ะ มีเป็นชุมชน
โอ้ชุมชนน้องเบลลลิตาครับจากศรีสะเกษมาคนต่อไป
แก้บุรีรัมย์ครับผม
แก๊ปบุรีรัมย์อายุเท่าไหร่นะครับ
20
อุ้ยเท่ากันเลย น้องแก๊ปบุรีรัมย์ครับคนต่อไป
ค่ะอุ้งอิ๋วค่ะเป็นคนกาฬสินธุ์
อุ๋งอิ๋วหรืออุ๋งอิง มาจากไหน มาจากไหน
กาฬสินธุ์
ความสามารถพิเศษคือน้องยิ้มสวยมากยิ้ม เอามา
สวัสดีครับน้องครับ
น้อง
พี่น้องคอนสวรรค์เนี่ย
โอ้บ้านไหนล่ะ
บ้านยังไหว
บ้านยังไหวลูกหลานพี่น้องบ้านยังไหวครับมา
สวัสดีครับชื่อเอรัตพลครับ
เอนัทพลจากไหนครับ
ชัยภูมิครับ
โอ้ชัยภูมิอีกแล้วมา
สวัสดีครับใน FC ครับจากบ้านไผ่ขอนแก่นครับ
จากบ้านไผ่ขอนแก่น
บ้านก่อนน้อยจ้า
เดี๋ยวคือผู้น้อยเห็นน้ำหนักเท่าไหร่ดี
50ครับ
โอ้
พอดี
กินอีกนะเยอะ
ครับ
น้อง FC มา
สวัสดีครับน้องเพชรครับจากชัยภูมิ
น้องเพชรจากชัยภูมิครับมา
ครับชื่อซันครับผมจากบุรีรัมย์ครับ
พี่ซันบุรีรัมย์โอ้ครับมา
สวัสดีครับชื่ออาร์มจากอำนาจเจริญครับ
น้องอาร์มจากอำนาจเจริญมา
น้องตกป่องค่ะ
น้องป้องจากอุบลค่ะ
น้องป้องจากอุบลอำเภออะไร
อำเภอพิบูลมังสา
ฝากอะไรถึงยายไหมยายดูอยู่ หนูสบายดีเด้อ
มีแฟนแล้วค่ะ
อ้าวไป
น้องดอมครับผมจากปัญจาคีรีนะครับ
น้องดอมน้องเดฟไปไหน
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
เขาบอกว่ามีคนซาว่าน้องดอมสิไปยุ่นกับน้องเดฟแมนบอก
โอ้ยผู้ใดว่าเอาก็ไหน
น้องดอมครับขวัญใจแฟนเหมือนเดิมครับมา
สวัสดีครับน้องอาร์ตครับ
น้องอาร์ต
จากโคราช
มาจากโคราชอำเภอ
อำเภอแก้งสนาม
โอ้แก้งสนามนางมา
สวัสดีค่ะน้องอายค่ะมาจากโคราชค่ะ
โอ้น้องอายจากโคราชบ้านเองอีกแล้วมา
สวัสดีครับน้องเอกครับมาจากอำเภอแก่งคอ
โอ้คนแก่งคอชัยภูมิอีกแล้ว มา
สวัสดีค่ะน้องบุ๋มบิมค่ะจากอุดรธานี
น้องบุ๋มบิ๋มจากอุดรธานีมาเด็กใหม่
สวัสดีครับน้องอาร์ตี้มาจากเกษตรสมบูรณ์ครับ
น้องอาร์ตี้จากเกษตรสมบูรณ์
ครับสวัสดีครับน้องฟิล์มครับจากจังหวัดขอนแก่นครับ
น้องฟิล์มจากขอนแก่นครับป้าสูงเท่าไหร่ล่ะ
190ครับ
โอ้ซ้ำกันเลยไอ้180
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องปอนภังกรครับผมมาจากอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญป้าอำนาจเจริญมีผู้เดียวไปอื่นมาอีกมาอีก
เขา ครับผู้เดียวน้องอำครับน้องอำไปเรียน
โอ้น้องอำไปเรียน
ไปเรียนอยู่ครับ
น้องอำก็ยังสังกัดขวัญใจแฟนเหมือนเดิมนะครับ ครับสุดท้ายมูนะครับพระเอกหล่อที่สุดนะครับในวงสวัสดีครับแมน
สวัสดีครับผมนุ่นชัยนะ
ปากถึง FC พี่น้องนะครับที่เอาที่ไงอีก
สวัสดีครับน้องโอ๊ตมาจากด่านขุนทดนะครับ
ลูกเมียจะมาน้ำบอพอลุง
ไม่มาครับ
ไม่มา
ไว้บ้านครับ
ลูกกับเมียนี่เสียบลูกชิ้นทา
ให้ลูกกับเมียขายลูกชิ้นอยู่บ้านครับส่วนผมมาลำครับฝากติดตามผลงานของเต้าโอ๊ตด้วยนะครับ
โอ้ยสวัสดีเต้าโอ๊ตก็ มันต้องเหมือนมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะปามีสนกันค่ะมาจากอำนาจเจริญคือกัน
มึงสิเม็ดตำราหนังอุดร
เอาเขาผู้ดีเด้ก็จากอยู่นะเขา
จะเป็นจะพูดดีพี่น้องก่อนไล่งานตัวตี อันเขาไล่งานตัวเป็นธรรมดาเจ้าของมีบ้านมีรถมีทองมีเลขบัญชีนู่นนี่นั่นแต่เขามามักเจ้าของ
ใครต้องมาบอกสเปคความ สเปคใส่เสื้อสีขาวไพ่กระเป๋าสีดำ อักษรย่อนอก
มึงบอกแล้วก็ได้นะ
อักษรย่อนะ
น้องบ้านยังไหวนะ เฮ้ยปามี่มากน้องบ้านยังไหว ห้ามมีความรักในวง เหมือนหัวหน้านี่
สุดท้ายก็เปิดเผยแล้วสรุปวันนี้เป็นการกินดองของพี่ปามี่ค่ะ อ๋อไม่ใช่อ๋อมาแล้วนั่นไง
ใคร
อ๋อเสื้อสีขาวกระเป๋าสีดำอ๋อ
มาแล้วเนื้อคู่ของปามี่มาแล้วเสื้อสีขาว กระเป๋าสีดำโอ้โห เธอช่างเหมาะสมกันมากปามี่
และแล้วความในใจที่เก็บมานานเป็นปีได้เปิดเผยพี่ปามี่ชอบโฟร์นี่เอง ช่วงนี้นะคะ ให้แต่ละกลุ่มนะคะรับประทานข้าวนะคะ
ครับวันนี้เป็นบรรยากาศนะครับการ ร่วมตัวกันของน้องศิลปินแล้วก็แดนเซอร์นะครับอันนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองจะเป็นวันที่7นะครับวันที่7ก็จะมีกิจกรรมละลายพฤติกรรมอีกหนึ่งรอบพร้อมด้วย นะครับซ้อมเป็นทางการกันเลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับขออนุญาตวางไว้ไหมหรือว่าไปดูบรรยากาศกันเอาจะพูดอะไรไหมเอาเชิญตามใบ
ระหว่างพักทานอาหารนะคะขออนุญาตแจ้งตารางซ้อมของแต่ละวันนะคะตารางซ้อมของเรานะคะ ตารางซ้อมนะคะ 7:30 ถึง 9 โมงนะคะเราให้รับประทานอาหารเช้านะคะของแต่ละวันนะคะ
น่ารักจังเลย
7:30 ถึง 9 โมงนะคะรับประทานอาหารเช้านะคะ
อย่าแย่งกันกินนะประหยัดประหยัด
ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 11:30 นะคะ
<laughs>
เราจะซ้อมหรือลงเพลงลงท่ากันในส่วนของแดนเซอร์นะคะและศิลปินที่ได้เต้นนะคะ 9 โมงถึง 11:30 นะคะ พักทานอาหารเที่ยงนะคะเวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 13 นาฬิกานะคะ 11:30 ถึงบ่ายโมงพักทานอาหารเที่ยงนะคะ
ลูกใครอ่ะ ลูกใครอ่ะ
จุดนี้ปลอดภัยนะคะ
โอ้
อาหารเช้า
สวัสดีครับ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 
หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงนะคะเวลาบ่ายโมง ถึง 4 โมงเย็นนะคะ 13 นาฬิกาถึง
กินข้าวหรือยังครับ
16 นาฬิกานะคะ ซ้อมที่ลานซ้อมนะคะลงเพลง
จะไปดูในครัวกันครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเพิ่ง
16 นาฬิกาจนถึง
นี่ครับ
16นาฬิกาจุด30 16นาฬิกาจนถึง 17นาฬิกาจุด30 พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ
ว้าวไปดูกันนะครับเป็นครั้งแรก ปาด กับเขาวมันขายดีขายมันขายก็สิดีแล้วนี่เนาะ <laughs> ดีให้ดีให้ กินเยอะๆนะจะได้มีแรงซ้อมทุกคน
นาฬิกานะคะ
<laughs>
พักทำธุระส่วนตัวกัน
นี่ครับแม่ครัว นะครับพี่โซดา เอ้าข้าวหมุดดิ
จนถึง 19 นาฬิกานะคะรับประทาน
ข้าวหมุดดิ ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่าง นี่ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่ครับในครัวก็จะประมาณนี้มีแม่ครัวคนนี้กับพี่จ๋าดูแลครับพี่น้อง
19 นาฬิกาจนถึง 2 นาฬิกา
ส่วนอันนี้เป็นพี่แบ๊กครับพี่แบ๊กก็
ส่วนผ้า
มาดูแลช่วงกับข้าวซอยกันนะครับดูแลช่วยปรึกษาว่าอันนี้เฮ็ด
2 นาฬิกา
กิโลจักกิโลเกียกิโลเพราะพี่แบ๊กมีประสบการณ์เยอะนะครับ
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะล้างจานของตัวเองนะคะแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลย แล้วก็จะขอนะเย็นนี้นะคะขอแค่วันเดียวสวดมนต์พร้อมกันเวลา 19 นาฬิกานะคะ
สวดมนต์พร้อมกัน 19 นาฬิกา นะครับพี่น้องนี่บรรยากาศ อันแสนอบอุ่นนะครับขวัญใจแฟน แม่นจักรพันธ์ปี3
ตรงนี้สามารถพูดคุยแนะนำตัวนะคะในกลุ่มได้นะคะ น้องแดนเซอร์ไม่ได้เกิดพี่ศิลปินนะคะมีปัญหาอะไรปรึกษาพี่เขาได้เลย
เอาคือบ่กินน่ะ โอริโอคือบ่กิน บ่หิว
ยกเว้นเรื่องเงินนะคะ
งานยิ้มความรัก
แนะนำตัวแนะนำชื่อกันได้เลยนะคะ
จะไปเบิ้งห้องใหม่ครับพี่น้องวันนี้จัดห้องใหม่แล้ว นะครับห้องทำงานโอ้ตายฮะไปของ นี่ครับห้องทำงานใหม่นะครับก็จะเป็น พอดเก่งทำงานอยู่นะครับก็มาก็จะประมาณนี้ นะครับก็จะมีตู้โชว์ภายในตู้โชว์ก็จะประกอบด้วยพ่อพิฆเนศนะครับพ่อแก่ นะครับมีรูปแม่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูปคุณแม่คุณพ่อ
มีใครยังไม่เข้ากลุ่มไหนบ้างคะตอนนี้
รูปแมนตอนที่อยู่ระเบียบวาทศิลป์ครับพี่น้อง นี่นะครับนี่เป็นโต๊ะทำงานของแมนครับแล้วก็มีพระประธานเป็น
หัวหน้ากลุ่มเช็คนะคะเพื่อนเพื่อนคะให้ดูเข้ากลุ่มไหน
พระสมหวังนะครับคุณแม่ทั้งเทพเป็นเอามาให้นะครับหลวงพ่ออันนี้หลวงพ่อ ทันใจนะครับจากเอามาจากตากเลยจากวัดเพิ่นเลยนะครับอันนี้ก็ ปางวันจันทร์นะครับปางหามญาติจะประมาณนี้ครับอันนี้ห้อง ก็จะมาดูรูปกันนะครับพี่น้อง น้องแต้วสุกัญญา แม่ยิ้มสมฤดี นะครับตอนอยู่ระเบียบ พี่หน่อยวัชรินทร์นะครับพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ไปหิวเข่าแล้วบัดนี้